บอกเลยมาถึงตัวนี้แล้วนี่ผู้มือนี่ต้องโทตัว อาศัยทุกช่วงเวลาที่เราจะซ้อมรบกันได้นี่ซ้อมกันให้เต็มที่
โอ้สบายมาก
วันนี้นี่เราเจอร้านปืนเราต้องซ้อมฝีมือนี้
อืม
อ่ายิงตุ๊กตาใช่ไหม
นี่กองอื่นเลยมาเล่นยังไงนี่ ลูกพี่
เออ
มาเพื่อไล่ผมมาจากเมื่อกี้นี้
<laughs> เขาเป็นเจ้าของแผง
กูไม่ใช่เออกูเป็นเจ้าของตลาดตรงเนี้ยทั้งหมด
อัลลอฮ์
เพิ่งไล่จากร้านนู้นมาร้านนี้
มึงจะเอาร้านนี้อีกใช่ไหม
อ่าได้ได้ได้ผมผมเล่นที่นี่นะ
ตังค์หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ตามหมดแล้ว
ตังค์หมดแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้แปดสิบ หมดไปแล้วนั่นน่ะ
อ่ะอย่างนี้ อย่างนี้ได้ไหมนะผมผมนี่ยอมเอาตัวเองนี่วิพื้นเลย
วิดพื้น
ถ้าผมยิงไม่ลงนี่ผมวิพื้นเลย
มา
แต่ถ้าผมยิงลงนี่ผมได้ของรางวัลนะ
เออมา
อ่าละลูกพี่โอ้โห
นี่เลย
โอ้ถ้าถ้าโปรย
โอ้
ทากอกกระสุน
เว
ที่ลงไปนี่
อันนี้
ไอ้ไม้ มึงยิงโดนไหม
ไม่ไม่ไม่มาพลาด
ไม่พลาดไม่พลาด
เดี๋ยวผมจะให้รุ่นน้องผมนี่ยิงก่อนเลยมันต้องถึงมือ
โอ้นี่บอกเลยนี่
สองสี่หกเจ็ด
พี่ลูกพี่เขาสอนผมมาปู้รับรองโหลดเลยนัดแรกเลย
เมื่อพูดเยอะนี่ไปแล้วสักทีนี่อะไร
เอา ยิง
โอ้อ่า
อืมดูนะ
มึงยิงอ่ะ
ตุ๊กตานะ
มึงอย่าไปหลงก็มาเป็นตัวล่ามือ
ตุ๊กตา
มึงยิงนี่มึงเสียตาฟรีนี่อะไร
วิดพื้นนะ
มันล่าตาผมดูนี่ดูดู
วิดพื้นสองทีนะ
ยิงเลยยิงเลย
มือวิพื้นนะมือซี่โครงไม่ดีนี่มือยิงวิพื้นได้กี่ทีนี่
โอ้บทได้เป็นร้อยทีนี่ อ่าอ่าโลลงเลย
อันนี้แค่ เอาก่อนเลยเอาไว้มือเลื่อนเลยตัวหนึ่ง
จะมีปัญหากับเจ้าของร้าน
นี่ นี่แค่รู้น้องผม
เมื่อกี้ก็ไล่มาจากร้าน
อามาอามาอามาชอบ
ใช่ไหม
ดูดูนี่นี่นี่ดู
หนึ่งแต้มแล้วนี่หนึ่งแต้มแล้ว
ของดี
ลงไปเลย
วิดพื้น สองเด
วิดพื้นไปวิดพื้น เร็ว
เยอะ ชิโต
โจ้
ชุด
เออ
มันได้กินอะไรเปล่าวะวันวันหนึ่งเนี่ย สั่นแล้วเนี่ย มันจะเก่งไปซะทุกเกมไปเลยเป็นไปได้เหรอวะ
ไม่โต
โอ้โหมีการดันจุกด้วย โอ้โหปิดตาด้วย โอ้โหใช้หูยิง โอ้ย
ทีปากที
ท่าแรง
ไม่โดนเมื่อกี้ฟุก
หมด วิดพื้น ระดับผู้บัต
ไม่ถูกโง่
เอา
เออเอาไปเอาไป เดี๋ยวด้วยเลยไหม
อ่ามือเดียวดี
โอ้โห
เออดีสุดยอดเออโอ้สุดยอดเลยมีมือ
หนึ่ง
อ่าต่อ ดีเออดีเออ
สอง
ว่าแขนมันหัก
เออเออ เออ
เป็นไงล่ะ
โอ้โหมีแบกไปคุยกัน
มีอีกไหมเอาไหมมามา ขึ้นมาเลย
โอ้โหแบกแบกสามคนเลย
ขึ้นมาเลยกูนี่ลาเหลือเฟือเลยไปไหนเนี่ย